สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้ง3ลิงก์นะครับเรามากันที่เรื่องแรกครับมีรายงานออกมาจาก Daily Mail นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้ทางตระกูลเกลเซอร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรเนี่ยได้มีการตั้งราคาขายทางสโมสรแมนยูไว้อยู่ที่ราวๆ 3.75 พันล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีข่าวลือเต็มไปหมดนะครับว่าตอนนี้กลุ่มทุนกลุ่มใหญ่เนี่ยก็กำลังสนใจเทคโอเวอร์อย่างเป็นจริงเป็นจังด้วยโดยตัวเต็งเนี่ยในช่วงเวลานี้นะครับหรือว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันมีกระแสข่าวเทคโอเวอร์เนี่ยตัวเต็งเนี่ยเขายกให้เป็นเซอร์จิมเรดคลิฟส์นะฮะที่มีข่าวแล้วก็ทางเซอร์จิมเนี่ยเขาก็ยืนยันแหละว่าให้ความสนใจจริงนะครับถ้าเกิดมันมีช่องทางมันมีช่องว่างในการเข้าไปเทคโอเวอร์นะครับแต่ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระแสข่าวนี้จะเป็นความจริงไหมเพราะว่ามันออกมาหลายรอบนะครับแล้วก็สื่อดังๆก็มีการเล่นข่าวมาก่อนนั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังนิ่งอยู่รอติดตามมันดูนะฮะเรื่องของการเทคโอเวอร์จะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมามีกระแสข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ แฟนผีเนี่ยก็ยังมีการเรียกร้องมีการประท้วงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับถึงแม้ว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะมีการเสริมทัพให้นะครับ รวมไปถึง ในช่วงหลังๆเนี่ยผลงานจะเริ่มดูดีขึ้นแต่มันก็ต้องแยกกันแหละผลงานของทีมกับ การบริหารภาพรวมของทีมเนี่ยมันยังไม่ดีขึ้นนะครับแฟนผีก็จะมีบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นกระแสเกี่ยวกับเรื่องของภายในทีมนะครับมีรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับทางแมนยูของเราเนี่ยเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการจัด ฟิลโจนเบรนดอนวิลเลียมรวมถึงอักเซลตวนเซเบ้เนี่ยไปอยู่ในทีมชุดไม่เกิน23ปีนะครับย้ายห้องแต่งตัวเนี่ยไปอยู่กับทีมชุดเยาวชนนะครับซึ่งนักเตะเหล่านี้นะครับมีลิสต์รายชื่อเตรียมโดนปล่อย ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับคือยังไงก็มีโอกาสไปสูงอยู่แล้วเป็นแข้งส่วนเกิน ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากนะครับเพียงแต่ว่าที่ไม่ได้ย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่า นักเตะเหล่านี้มีอาการบาดเจ็บรบกวน ก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนในช่วงอาจจะเป็นตลาดรอบหน้าครับช่วงมกราคมอาจจะมีการชัดเจนกว่านี้เรื่องของการปล่อยตัวนะครับสำหรับพวก3คนนี้นะครับคือตำแหน่งมันทับกันค่อนข้างเยอะนะฮะแบ็กซ้ายนะครับก็มีตัวเลือกเพียงพอแล้วนะครับ แบ็กขวาก็มีตัวเลือกเพียงพอแล้วเช่นเดียวกัน ส่วนตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ก็มีทั้งลีซานโดรมาติเนสที่ทำได้ดี ราฟาเอลวารานที่ทำได้ดีนะครับแฮร์รี่แม็กไวร์เดนเลิฟก็ยังอยู่นะฮะ4คนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฟิลโจนกับตนเซเบ้เบียดค่อนข้างยากนะครับก็เลยทำให้ทางแมนยูเนี่ยก็ได้มีการจัดนักเตะ3รายเนี่ยนะฮะไปอยู่กับชุดเยาวชนก่อนนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาพร้อมที่จะปล่อยตัวเนี่ยก็คอยไปปล่อยกันในช่วงตลาดรอบหน้าถ้าเกิดนักเตะพร้อมเรื่องของอาการบาดเจ็บไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็พร้อมเปิดโอกาสให้เลยนะครับอยู่ที่จะไปอยู่ทีมไหนเท่านั้นเองนะครับโอเคก็รอติดตามกันเรื่องของอนาคตของ3คนนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับมุมมองของทางพอลสโคนะครับตำนานกองกลางของทางแมนยูเนี่ย ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของลีซานโดรมาร์ติเนสครับพอลสโคมองว่าลิซานโดรมาร์ติเนสเนี่ยกลายมาเป็นแนวรับที่แมนยูเนี่ยขาดไม่ได้ไปแล้วนะครับหลังจากที่นักเตะเนี่ยนะฮะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแล้วก็เหมือนกับจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในช่วงเกมที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าเกิดได้รับบาดเจ็บเนี่ยแมนยูอาจจะถึงขั้นแบบกังวลเลยก็ได้นะเกี่ยวกับแนวรับที่อาจจะมีช่องโหว่ก็ได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวเลือกอย่างเดียเลิฟหรือว่าแฮร์รี่แม็กไวร์อยู่บนม้านั่งสำรองก็ตามแต่ลิซานโดรมาร์ติเนสมันกำลังทำแบบเกมรับให้มันลงตัวจับคู่กับราฟาเอลวารานได้แบบลงตัวนะครับการขาดหายไปในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ โอเคนี่คือมุมมองทางพอสโคนะฮะส่วนเรื่องราวอื่นครับที่เอามาฝากกันเนี่ยนะครับเรามาเคาะเกี่ยวกับสถิติของ3กองกลางของเราหน่อยนะครับ3กองกลางตัวกลางครับก็มีสกอตต์แม็กโทมินีมีในรายของอีริกเซนแล้วก็บรูโน่นะครับ3คนเนี้ยในช่วง 2-3 เกมหรือว่า4เกมนัดหลังเนี่ยเริ่มที่จะเล่นเข้าขากันประสานงานกันได้แบบลงตัวขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับถามว่ามีข้อผิดพลาดไหมแน่นอนครับยังมีข้อผิดพลาดอีกเยอะแต่ว่ามันอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วก็ลงตัวถ้าเกิดจัด11ตัวจริงมา3กองกลาง3คนเนี้ยมันลงตัวมากกว่าตัวเลือกอื่นๆละนี่คือมุมมองนะซึ่งทีนี้สถิติของนักเตะคนแรกอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับที่หลังๆเนี่ยเริ่มที่จะเล่นดีเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับเทนฮากก็มีการกล่าวชม แม็กโทมิเน่ในเกมนัดดังกล่าวก็คือนัดที่เอาชนะอาร์เซนอลได้ 3-1 เนี่ย แม็กโทมิเน่ผ่านบอลแม่นยำ 100% นะครับแล้วก็มีการเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ 100% ชนะการดวลลูกบนพื้น 3 ครั้งเคลียร์บอล 3 ครั้งนะครับแย่งบอลชนะ 2 ครั้งบล็อกลูกยิง 1 ครั้งนะครับสัมผัสบอล 13 ครั้งแล้วก็ตัดบอลอีก 1 ครั้งด้วยกันนะครับผลงานโดดเด่นขึ้นแบบเรื่อยๆนะสำหรับแม็กโทมิเน่ก็หวังว่าจะมีการรักษามาตรฐานกันต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันครับบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยถือว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสแอสซิสต์ไปแล้ว 23 ประตูนะครับมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่ประเดิมสนามกับแมนยูในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2020 ที่ผ่านมานะครับมีบรูโน่แล้วก็เควินเดอบรอยน์รองลงมา มี Mohamed Salah นะครับแล้วก็มีแฮร์รี่เคนรวมถึงกาเบรียลเชซุสอีกด้วยนะครับตามนี้นะที่มีการเคาะสถิติกันออกมานะครับแล้วก็มิดฟิลด์หนึ่งรายครับที่ผลงานโดดเด่นก็คือคริสเตียน เอริกเซนที่มีการพูดถึงกันว่าเป็นของฟรีระดับท็อปของโลกนะฮะที่มีการพูดถึงกันในโลกสังคมออนไลน์เต็มไปหมดในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเซ็นมาฟรีแต่ว่าผลงานเนี่ยคือคาดหวังได้สูงมากๆนะครับแล้วก็เล่นแบบทุกเกมก็คุ้มค่าเหนื่อยทุกเกมเลยนะครับแล้วก็ช่วยแมนยูได้เยอะมากเรื่องของการออกบอลการคุมจังหวะเกมนะครับพูดง่ายๆครับก็คือเป็นของดีราคาถูกนั่นแหละนะครับสำหรับคริสเตียน เอริกเซนเนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลแม่นยำ 76% นะครับผ่านบอล 42 ครั้งนะครับรวมไปถึงการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 11 ครั้งครับมากที่สุดในทีมอีกด้วยนะครับแล้วก็มีการวางบอลยาวสำเร็จ 3 ครั้ง สัมผัสบอล 56 ครั้งครับระยะทางการวิ่ง 11.2 กิโลเมตรนะครับรวมไปถึงการจ่ายบอลจังหวะสำคัญ 2 ครั้งนะครับแล้วก็แอสซิสต์ไป 1 ครั้งด้วยกันนะครับผลงานโดดเด่นมากสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของระยะทางการวิ่งครับเขาวิ่งไป 11.2 กิโลเมตรเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเรามาดูเรื่องของสุขภาพหรือว่าเรื่องของความพร้อมของเอริกเซนเรารู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเอริกเซนเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเรื่องของสุขภาพแต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูผลงานในสนามเนี่ยนะฮะแล้วก็ระยะทางการวิ่งเนี่ยเขาวิ่งเหมือนกับคนที่ไม่ได้แบบมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเลยนะวิ่งเยอะมากๆนะครับสำหรับคริสเตียน เอริกเซนนะครับก็ โอเคได้รับคำชมแล้วก็บางคนเนี่ยยกให้เป็น Man of Match ละนะฮะในเกมนัดดังกล่าวด้วยนะครับและในส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับล่าสุดเนี่ยทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการประกาศ 25 ผู้เล่นนะครับในศึกยูโรปาลีกนะฮะในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับ ซึ่งมีทัพนักเตะอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูการยืนยันจากทางสโมสรกันนะครับ เว็บไซต์ทางสโมสรก็ได้มีการประกาศล่าสุดนะครับ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็มีดาวิดเดเคอานะครับทอมฮีตันมาตินดูบัฟสกานะครับตามนี้นะฮะ แล้วก็แนวรับเนี่ยก็ประกอบไปด้วยลินเดนเลิฟแฮนรี่แม็กไวร์นะครับ ลีซันโดรมาร์ติเนสไทเรลมาลาเซียนะฮะ ราเฟลวารานนะครับเดียโกดาโลลุกชอวอนบิซากาแล้วก็เซอร์ไพรส์ครับมีรายชื่อของทางอักเซลโตนเซเบ้ด้วยนะครับที่ มีข่าวว่าจะโดนโละทิ้งนั่นแหละแต่ว่าก็ยังมีรายชื่อนะสำหรับตวนเซเบ้นะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางครับมีบรูโน่เฟอร์นันเดสเอริกเซนเฟร็ดคาเซมิโร่จาดอนซานโช ฟากุนโดเปเยสตรีนะครับมีในรายของโดนี่ฟานเดอร์เบกสกอตแม็กโทมินีนะครับนี่มีรายชื่อของฟากุนโดด้วยนะครับที่มีการ confirm กันออกมา ส่วนแนวรุกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยโรนัลโด อองโตนี่มาร์ซิยานะครับ มาคาร์ฟอร์ด แอนโทนีนะครับ แล้วก็อาเดฮันโดกราโชนะครับ นี่คือการยืนยันนะฮะ ในขณะที่มี list รายชื่อ B นะครับ ก็คือสำหรับผู้เล่นอายุต่ำกว่า 21 ปีเนี่ยนะฮะ หรือว่าฝึกซ้อมกับทีมอย่างน้อย 2 ปีเนี่ยนะครับ ก็จะมีในรายของแอนโทนีลองกานะครับ ที่มีการยืนยันนอกเหนือจากนี้นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ นี่คือการยืนยันเรื่องของทัพนักเตะที่จะเตะยูโรปาลีกนะครับ ส่วนอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าสนใจครับ ก็โยงมาที่โมเมนต์ของคริสเตียโนโรนัลโดครับ มันเป็นช่วงระหว่างเกมนั่นแหละนะครับ ซึ่งโรนัลโดเนี่ยก็จะได้เห็นว่า passion ในส่วนของนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันมีแบบ การกระตุ้นกันนะครับ มีการแบบว่าแท็กมือกันเวลาสกัดได้นะครับ หรือว่าเวลายิงได้ก็ passion ในช่วงหลังเนี่ยมาเต็มอารมณ์ร่วมของเกมมาเต็มนะครับ ก็เป็นจังหวะที่โรนัลโดเนี่ยมีการกระตุ้นน้องๆนะครับ ว่าเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยนะครับ เดินไปบอกบรูโน่นะ เดินไปบอกเอริกเซนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนนั่นแหละว่าให้ มีสมาธิกับเกมหน่อยนะครับ แล้วก็สู้กันหน่อยนะครับนะ ก็เป็นเกมที่ มันกดดันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีผู้เล่นแบบนี้แหละ รุ่นพี่นะฮะหรือว่าหัวใจสำคัญของทีมหลายๆคนนะครับ ที่ ต้องมากระตุ้นน้องๆ เพื่อนร่วมทีมต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นถูกไหมครับ แต่ว่าในยุคของทางเทนฮากเนี่ยเราได้เห็นเยอะมากนะครับ อารมณ์ร่วมของเกมพวกแนวรับนะฮะพวกมาร์ติเนส มาเลเซียนะครับ ดาโลเริ่มมีนะครับบรูโน่ก็มีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันน้อยนะฮะแต่ว่าหลังๆเนี่ยมีเยอะไปหมดนะครับ ทั้งอารมณ์ร่วมกับนักเตะข้างสนามด้วยนะครับ พวกบรรดาตัวสำรองก็มีอารมณ์แบบร่วมไปด้วยนะครับ แบบ เชียร์กันแบบเต็มที่จริงๆ แล้วก็เวลาทีมโดนยิงอะไรต่างๆ ก็มีการกระตุ้นกันให้เอาใหม่เอาใหม่สู้กันใหม่นะครับ จนสุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับ นี่คืออีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าสนใจที่เอามาฝากกันนะครับ ปิดท้ายกันดีกว่านะครับ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ก็เป็นจังหวะที่แอนโทนีเนี่ยยิงประตูเข้าไปได้ครับพี่โดพี่ใหญ่ของทีมเนี่ยนะฮะก็มีการลุกแล้วก็ปรบมือให้เลยนะครับ มีการยิ้มด้วยนะ ซึ่งหลังๆเนี่ยโรนัลโดถึงแม้ว่าจะได้เป็นตัวสำรองเนี่ยแต่ว่าก็มี action แบบนี้ให้เห็นบ่อยครั้งนะครับ ตั้งแต่เกมก่อนหน้านั้นแล้วนะ ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ซึ่งเกมก่อนหน้านั้นผมจำไม่ได้นะว่าจะเป็นเกมไหนนะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็เคยแบบมีการลุกปรบมือแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนตัวเนี่ยนะฮะในช่วงเปลี่ยนตัวเนี่ยก็คือคนเนี่ยชอบไปจับผิดนะครับ ระหว่างการเปลี่ยนตัวเนี่ยโรนัลโดเหมือนกับจะไม่ค่อยรับฟังเอริกเทนฮากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปดูมุมมองจากแฟนบอลข้างสนามที่เขาแบบมีการถ่ายจากข้างสนามมานะ ไม่ใช่แบบสื่อนะ ทางเอริกเทนฮากก็มีการให้คำแนะนำแล้วก็มีการพูดคุยกันตามปกตินะครับ คือบางทีสื่อเนี่ยก็ไปโยงว่า โรนัลโดยังแบบไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่ากำลังมีเรื่องของการอยากย้ายทีมอ่ะมันก็เลยทำให้เอริกเทนฮากกับโรนัลโดเนี่ยไม่ลงรอยกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะฮะถ้าใครอยากดูก็ไปหา search ดูใน Twitter กันได้นะครับคลิปแบบว่าแฟนบอลถ่ายจากข้างสนามอ่ะเห็น action ว่าเทนฮากกับโรนัลโดก็มีการ train กันแบบปกติมากนะครับแล้วก็อีก moment หนึ่งของทางแอนโทนีครับก็เป็นช่วงที่แอนโทนีเนี่ยแข่งขันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กำลังที่จะไปรับประทานอาหารนะครับกับเพื่อนๆนั่นแหละพอนักข่าวเนี่ยมีการหันกล้องไปที่แอนโทนีเนี่ยแอนโทนีก็มีการโชว์ action ลีลานะครับโชว์ passion นั่นแหละนะครับว่ามันกับตัวเองเฮนะฮะ ก็เป็นการบ่งบอกว่า passion มาเต็มนะครับทั้งนอกสนามแล้วก็ในสนามด้วยนะครับในสนามเนี่ยสุดๆไปเลยนะฮะยิงเข้าปุ๊บ action ออกอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการตบไปที่ตราสโมสรจูบไปที่ตราสโมสรอีกด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ